มื้อนี้พระอาจารย์มาที่หลวงพระบาง เมืองมรดกโลก ซึ่งพระอาจารย์พร้อมกับครูบาอาจารย์ได้มาเฮ็ดบุญให้ทาน ก็คือมาถวายเพล พระสงฆ์สามเณรหกร้อยกว่ารูปหกร้อยกว่าองค์ พระพระอาจารย์ได้มาถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิกลับมื้อนี้แหละแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด เจอกันอยู่แขวงสยบุรีเมืองเงิน ซึ่งพระอาจารย์ ที่เมืองเงิน ซึ่งพระอาจารย์ได้รับเป็นเจ้าภาพพระป้าเพื่อที่จะสร้างโรงเรียน ก็จะไปถวายวันที่สิบแปดเดือนสองเออวันที่ก็จะไปถวายในวันที่สิบแปดเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้านี่แหละซึ่งได้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปหาสมทบทุนสร้างโรงเรียนให้กับพระสงฆ์สามเณรอยู่ที่เมืองเงินเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดอยากจะไปร่วมอุปโมทนาหรือว่าอยากบางคนว่าอาจารย์ลินขน้อยนี่ตั้งจิตตั้งใจอยากจะไปหาพระอาจารย์เอออยากจะไปให้พระอาจารย์เอาไม้เคาะหัวป๊อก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 เออหลายคนก็อยากไปจังสันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไปก็ไปร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็พี่น้องจากประเทศไทยนะเพราะว่ามันใกล้ประเทศไทยถ้าอยากคนที่ตั้งใจอยากจะมากราบพระอาจารย์โอ้พระอาจารย์ลินนะมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันตรงกันข้ามกับแถวไอ้เนี่ยมามาได้นะโยมโยม
โยมศรัทธาสาธุชนอยากจะร่วมบุญก็ร่วมได้ตามนี้เด้ออย่าตกขบวนบุญเด้อ